ลือจริงหรือมั่วพระเอกคนนี้โบยบินออกจากช่องเจ็ดแล้ว วาทิต โสภา ชื่อเล่นวิน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทย เป็นนักร้องวง ดีอันโน ก่อนหน้านี้มีผลงานละครที่แสดงร่วมกับช่องเจ็ดอยู่หลายๆเรื่อง แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะหมดสัญญาจากช่องเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเกตจากรูปรวม Happy Birthday นักแสดงในแต่ละเดือนที่ทางช่องลงเป็นประจำ เทียบระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังมีวินวาทิตอยู่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่มีวินวาทิตแล้วล่าสุด ผลงานล่าสุดที่กำลังถ่ายทำคือเพตานฤมิตหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นบางคนไม่เซ็นต่อแต่มีสัญญาใจ ช่องก็เลี้ยงไว้ค่ะ เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของนักแสดง ถ้าเขาไปนั่นคือเขาคิดแล้วจะเดินทางไหนต่อ ดาราช่องเจ็ดเยอะไม่แปลกมีการอิสระ